คุณหมอคะไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้มีอันตรายยังไง ป้องกันยังไง วันนี้มาฟังกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องถามก่อนใครฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วบ้าง คอมเมนต์ให้หมอดูหน่อยนะคะ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้เลย คือเจ้าไข้หวัดใหญ่เนี่ยจริงๆมันก็เป็นไข้หวัดเชื้อไวรัสตัวหนึ่งนะคะ ที่ระบาดอยู่ทั่วไปตามอากาศแล้วก็อยู่ตามผิวสัมผัสเลยค่ะ ข้อที่มันแย่นะคะ ก็คือเขาเป็นทีเนี่ยโอ้โหอาการมันจะค่อนข้างรุนแรงเลย คือมากกว่าหวัดทั่วไปคือมักจะมีอาการก็คือไข้สูงมากเลยสูงร้อยสามสิบแปดถึงสามสิบเก้า องศานะคะร่วมกับคนที่ติดเนี่ยก็จะมีอาการนอนซมปวดหัวปวดตามตัวมากหมอก็เคยเป็นอยู่นะคะ ทีนี้ไข้หวัดอ่ะเขามีสี่สายพันธุ์เลยนะคะ ไข้หวัดใหญ่มี A สองสายพันธุ์ B สองสายพันธุ์ค่ะ เพราะฉะนั้นติดแล้วก็มีโอกาสเป็นซ้ำได้นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วโดยส่วนมากนะคะ คนทั่วไปติดเชื้อเนี่ยก็จะมีภูมิต้านทานในร่างกายรักษาแล้วก็จะสามารถหายได้ แต่ทีนี้เจ้าตัวนี้มีโอกาสที่จะทำให้เกิดโรครุนแรงได้นะคะ อย่างเช่นลงปอดเกิดปอดอักเสบนะคะ ขึ้นสมองเกิดสมองอักเสบ หรือว่าเข้าสู่กระแสเลือดได้ และมักจะเป็นในคนที่มีกลุ่มเสี่ยงอะค่ะ เป็นอาการเสี่ยงอย่างเช่น กลุ่มคนอายุน้อยนะคะ เจ้าเด็กเล็กๆเลยตั้งแต่อายุน้อยกว่าหนึ่งปีนะคะ หรือว่าคนสูงอายุมากกว่า หกสิบห้า ปี หรือคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่น ตับไตหัวใจนะคะ หรือว่ามีภูมิคุ้มกันบกพร่อง หรือว่ามีการใช้ยากดภูมิต่างๆทั้งหลาย หรือคนที่อ้วนมากและคนที่ท้องอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ยที่เป็นกลุ่มเสี่ยงต้องระวังมากๆเลยนะ วิธีการรักษาหลักๆก็คือ หนึ่ง ถ้าใครสงสัยแล้วตรวจพบว่าเป็นนะคะ จะมีการให้ยาต้านเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่ได้ชื่อโอเซลทามิเวียนะคะ เป็นยากินค่ะ อันที่สองก็คือรักษาตามอาการเลย มีไข้ก็คือกินยาลดไข้นะคะ แต่ว่าต้องหลีกเลี่ยงกลุ่ม เอ็นเซด นะคะ แล้วก็มีไอกินยาแก้ไอละลายเสมหะลดน้ำมูกได้เลย สุดท้ายสำคัญมากก็คือการป้องกันนั่นเองค่ะ ไวรัสไข้หวัดใหญ่มันระบาดง่ายติดกันง่ายนะคะสำคัญคือต้องใส่หน้ากากเพื่อไม่ให้ได้รับเชื้อใช่ไหมคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆก่อนจะมาแตะที่แถวจมูกแถวปาก โดยต้องล้างด้วยน้ำสบู่อย่างน้อยนาน ยี่สิบ วินาทีนะคะ หรือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สุดท้ายสำคัญมากๆคือการฉีดวัคซีนนั่นเอง วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ฉีดได้แล้วนะคะ ตั้งแต่อายุ หก เดือนขึ้นไปเลยนะคะ โดยในเด็กกลุ่มเด็กที่อายุก่อน เก้า ปีอะค่ะ ฉีดครั้งแรกให้ฉีด สอง เข็มนะคะ ห่างกัน หนึ่ง เดือน หลังจากนั้นให้ฉีดทุกๆปีซ้ำนะคะ เพราะว่าแต่ละปีเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเชื้อข้างในของไข้หวัดใหญ่อยู่อะค่ะ เราก็เลยต้องฉีดซ้ำทุกๆปีนะคะ ฉีดได้ทุกช่วงอายุเลย ใครมีคำถามคอมเมนต์มาได้เลย ขอให้น้องๆทุกคนปลอดภัยแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ